สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมารีวิวไปตลาดมาเนาะจ้ะ
สวัสดีครับ
ตลาดมาก็ได้บักพริกมาไว้แต่เฮ็ดกินนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็พริก พริกมีหลายแบบอ้วน น้อง เม็ดกระถินเนาะจ้ะ ซุมื้อนี้จะแม่นสะดวกสบายเนาะ เม็ดกระถินเพิ่นก็แกะไว้ให้ <laughs> พริก พริก ผักกะเดาพี่น้อง ผักกะเดาบ้านๆ
ต้องเอาลวกไว้เลยนะ ไว้เลยให้วะ
อ้าย อันนี้ผักอีหยังเนี่ย
ผักขี้หุ่ม
พี่น้อง 10 บาท 10 โอ้ บังหน้า 10 บาทได้บ่แม่นน้อย เอามานึ่ง อันนี้ก็มะระขี้นกหรือว่าผักไส้เนาะจ้ะเนาะ ปู
กินกับน้ำพริก
ปลาทู อันนี้ก็มันแก้วนึ่งแล้วจ้ะ
กินกับน้ำพริกตาแดง
อ้วนมาก นี่เด้ อ้ายนี่หอมป้อม เอามาใส่อันนั้น
นี่หมูกรอบ ข้าวกุ้งนะ
มีมัดเดียว ผักอีตู่เด้อพี่น้อง บ่ได้อิหยังหลายดอกจ้ะ ได้ผักมาใส่ตู้ไว้กินเนาะจ้ะเนาะ อันละ 5 บาท 10 บาท ถั่ว เดี๋ยวมารอติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ เด้อจ้ะ ว่าพ่อใหญ่อ้วนสิมีเมนูอิหยัง อันนี้บักป่องแป้ง
มะนอยงู
เออ เอิ้นบ่คือกันเนาะ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นหยัง บ้านข้อยเอิ้นบักป่องแป้ง เอามานึ่ง
มะนอยงู
แล้วก็ตะไคร้พี่น้อง 5 บาท บ่แพงดอก เขาซื้อไว้อยู่เนาะจ้ะเนาะ
ไข่บ้าน
ซื้อติดตู้ไว้
ๆ ไข่ของบ้านของฝากของ
กอก มะกอก มะกอก นี่ โอ้ย อันจะแม่นมันแพงหลายพี่น้อง ผักคะ ผักชะอมมันแล้งง่ายเนาะ มันเริ่มแพงแล้ว
25 บาท
เริ่มมันแล้ง ได้อะไร ได้แนวมาให้พ่อใหญ่อ้วนว่าจะใส่ตำบักหุ่ง
ปู
พี่น้อง กะปู สิเอามาดองไว้ใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ ปูนา 30 บาทพี่น้อง พอซื้ออยู่เด้เนาะ กว่าเพิ่นสิขุดได้ แต่ซุมื้อบางหม่องเพิ่นก็เลี้ยงเอาเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้มันเป็นปูนาเพิ่นขุดมาเพิ่นว่า จักแม่นบ่แม่น ก็สิแม่นอยู่ดอกเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ตั๋ว <laughs> ปูนา เอาไว้
มันเป็นถึงว่าปู่ก็แม่นมาจาก
บ่แม่น หมายถึงว่าเพิ่นเลี้ยงหรือเปล่าจั่งซี้นะ พริกป่น แล้วก็ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัว
สองอย่าง
ปลาดุก ปลาดุกเอามาไว้เถอะ อ๋อ ปลาดุกเพิ่นตัดมาเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ได้หมู ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปตลาดมา บ่ทันได้เฮ็ดกินดอกจ้ะ เดี๋ยวเมี้ยนของใส่ตู้เย็นก่อน โอ้ เต็มกระด้งอะยะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิรังสรรค์เมนูอีหยัง เมนูผักเฮานี่แหละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สิจัดการล้างกะปูดองไว้ใส่ตำบักหุ่งก่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า